สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รัก นี่เป็นความรักราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบ นะ วันที่อยู่ใต้คลิปยึดตามแบบตะวันตก แต่รับชมควบคู่ได้ทั้งไทยตะวันตก ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ขอให้รับชมเพื่อเป็น guideline เนื่องจากเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ แบ่งไว้นะคะเป็น สี่ ช่วงคือความรักเป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักที่เป็นประเด็น ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยนะ อาจจะเกิดไม่เกิดสลับกันได้นะคะ เอาละคู่ที่เป็นประเด็นขอดู energy ช่วงเดือนเมษายนนะ เอาละได้แล้วล่ะค่ะ บางท่านอาจจะดีลกับ ราศีพิจิกนะ คู่ที่เป็นประเด็น อยู่ในช่วงของการ รอคอยการตัดสินใจ แต่ energy ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้ค่ะ จะมีเกณฑ์การได้กลับมาพูดคุยกัน บางท่านได้ดีลกับชาวราศีมังกร เป็นข่าวดีนะคะ คือนะคะ อะไรที่มันไม่สบายใจ อะไรที่มันเคยเป็นประเด็นมาก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์ว่าในช่วงเดือนหน้านี้ค่ะ จะมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ หรือถ้าคู่ไหนที่อาจจะดูห่างเหินกันหน่อยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการกลับมานะคะ พูดคุยแล้วก็เหมือนมีเวลากันมากขึ้นสำหรับบางท่าน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะ ขอดู energy ตัวคุณค่ะ energy ตัวคุณ energy ตัวเขาและภาพรวมความรักที่เป็นประเด็นตัวคุณเป็นสิบถ้วยนะ energy สวยมากๆ จะได้รับข่าวดี หรือในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่คุณรู้สึกสบายอกสบายใจดี มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีด้วยเห็นไหมคะ คู่ที่เป็นประเด็นผู้อ่านมองว่าบางท่านอาจจะมีการเคลียร์ประเด็นไปแล้วล่ะ ถ้ามีอ่ะก็แค่ประเด็นเล็กๆน้อยๆที่เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะคู่ของคุณเขาก็คงจะเหมือนกับว่าได้เปิดใจได้คุยกัน คุณทั้งคู่ได้เปิดใจได้คุยกันนะ ทีนี้ energy ของผมก่อนหน้านี้ค่อนข้างเหนื่อยในการพูดคุย อาจจะพูดคุยกันเรื่องเดิมๆหลายรอบแล้วมันไม่ลงตัวในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีความ balance ลงตัวเท่าไหร่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนื่อยจากการที่เป็นฝ่าย คอยดูแลความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปโฟกัสที่เรื่องอื่น โฟกัสที่คนรอบข้างอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้รู้สึกเหนื่อยนะ แต่ในเวลานี้คุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกสบายใจ แล้วก็ Four of Pentacles คือคุณก็ยังรู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วก็ในตอนนี้มองดูว่าทั้งคู่มีเกณฑ์จะร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น คือคุณทั้งคู่นะคะยัง เห็นคุณค่าในกันและกันอยู่ต้องต้องออกมาบอกแบบนี้นะเร็วๆนี้คงจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าบางท่านอยู่ห่างไกลกันเป็น long distance มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางหาคุณหรือตัวคุณนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปหาเขาประมาณนี้เขารู้สึกผิดกับการที่ไม่สามารถที่ดูแลคุณได้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องอื่นมากเกินไปโฟกัสไปที่คนรอบข้างมากเกินไปแต่ช่วงเดือนเมษายนจะเป็นช่วงที่เวลาที่คุณทั้งคู่ใกล้ชิดกันคุณทั้งคู่ยังไม่ได้ขาดการติดต่อสื่อสารยังคุยกันค่ะแต่ในที่นี้มันมีเรื่องราวไม่สบายใจเรื่องราวที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกหรือว่าเขาหรือคุณไปโฟกัสที่เรื่องอื่นหรือที่คนอื่นๆรอบข้างมากกว่านะคะก็จะมีเกณฑ์การกลับมาปรับจะขอโทษค่ะปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ทั้งคุณและเขานะให้โอกาสซึ่งกันและกันคือเปิดใจคุยกันนะคะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้มองดูคุณทั้งคู่นะคะมีความมั่นคงในความรู้สึกมากเลยทีเดียวเร็วๆนี้คงจะได้กลับมาพูดคุยกันมากขึ้นความรักไปต่อได้ออกมาบอกแล้วว่าอนาคตสดใสสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะจะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะมองดูว่ายังไม่ได้ห่างนะยังไม่ได้ขาดการติดต่อด้วยเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นคุณฝ่ายเดียวก่อนหน้านี้ที่เหมือนกับว่าคอยดูแลความสัมพันธ์แต่ว่า ตรงนี้มันจะจบลงแล้วมีการเริ่มต้นนะคะพูดคุยทำความเข้าใจให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นเอาล่ะขอดู Future Love สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นหน่อยค่ะ Future Love ของคุณเนาะ ในท้ายที่สุดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปทิศทางที่ดีความรักจะสบายอกสบายใจมากขึ้นระหว่างคุณกับคู่ของคุณจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็จบประเด็นปัญหาลงได้นะยังคงมีกันและกันอยู่นะเขาก็ยังมีคุณในหัวใจคุณเองนะคะก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็อย่าลืมให้โอกาสตัวคุณเองด้วยนะคะคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะว่า ไปไปมาๆกันอยู่สักระยะแต่หนนี้คือมันจะสิ้นสุดอะไรตรงนั้นแล้วล่ะคงจะมีการเริ่มต้นใหม่พูดคุยชัดเจนแล้วก็มีความมั่นคงสบายใจในความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันค่ะ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรคู่ที่เป็นประเด็นนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เอาล่ะ forgiving and learning ที่สำคัญที่สุดเนาะถ้าได้พูดคุยกันเรื่องเก่าๆต้องพยายามเคลียร์หรือไม่ก็หาคนคอยให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาอย่าให้มัน toxic เหมือนคราวที่แล้ว codependency คุณอาจจะดีลกับราศีมังกรก่อนหน้านี้ความรักจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ toxic เนาะมีอะไรนิดหน่อยก็อ่อนไหวไม่เข้าใจกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะยุติตรงนั้นหาคนให้คำปรึกษาซะสามารถไปต่อได้ go ahead การกลับมาเริ่มต้นนี่มันเหมือนกับการเริ่มต้นรักครั้งใหม่มันมองเห็นอนาคตได้ไปจนถึงขั้นแต่งงานแต่สำคัญคุณอาจจะต้องหาพี่เลี้ยงนะในการประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันมั่นคงเข้มแข็งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Archangel กันหน่อยว่า Archangel อยากจะบอกอะไรคุณ Angel อยากจะบอกอะไรคุณคะคู่ที่เป็นประเด็น เอาล่ะในเมื่อมีเกณฑ์การได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วก็อย่าลืมปรับความเข้าใจพูดคุยกันเป็นไปในทิศทางที่มองเห็นอนาคตร่วมกันข้างหน้านะไม่ใช่ก้าวถอยหลังพูดถึงแต่เรื่องเดิมๆเนาะแต่มองดูแล้วคุณทั้งคู่ก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วล่ะค่ะนะคุณทั้งคู่ยังมีกันและกันอยู่เสมอ to be a loving person คุณจะต้องทำตัวให้เป็นที่รักอยู่เสมอหะคุณจะต้องให้เกียรติตัวคุณเองด้วยการที่ว่าคุณจะต้องรู้จังหวะนะคะในการแสดงออกนะไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์เยอะไม่จำเป็นต้องพยายามตามเยอะอยู่ในจังหวะที่พอเหมาะพอควรนะขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณเป็นที่รักและคุณก็ได้รับพรความรักอยู่เสมอนะดังนั้นนะคะเมื่อคุณรู้สึกได้ว่าคุณเป็นที่รักอะค่ะคุณจะรู้สึกว่าโอเคคุณมีความสุขดีในช่วงเวลานี้เนาะ เอาล่ะ ขอคำแนะนำจาก Universe สำหรับคุณค่ะ Turn out นะคะเดินออกจากอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่าเดินออกจากอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเหมือนเรื่องราวเดิมๆนะคะเดินออกจากความรู้สึกเดิมๆค่ะความกังวลความไม่สบายใจตอนนี้บางท่านก็อาจจะมีบ้างอยู่ในความคิดนะคะดังนั้นการได้พูดคุยนะคะได้ปรับความเข้าใจมันคือการปรับเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดังนั้นก็มองไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะเอาละเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันต่อเลยคุณคนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอ energy คนโสดค่ะ ราศีพฤษภนะคะ energy คนโสด เอาละคนโสด คุณโสดตอนนี้คุณอยู่ในฐานที่มั่นมากเลยคุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันเรื่อยๆมากจริงๆกับความรักคุณจะออกแนวไปท่องเที่ยวด้วยตัวเองแล้วก็เหมือนกับไปทำบุญคุณชอบทำบุญในช่วงเวลานี้นะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะแต่เอจี้ออกมาบอกว่ามีใครบางคนคุณจะได้เจอใครบางคนนะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนนี้พร้อมทุ่มเทนะมี passion มีความหลงไหลในกันและกันหมายถึงอาจจะเป็นรักแรกพบใครจะไปรู้เนาะเนี่ยค่ะ energy ป๊อปขึ้นนะคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้จากการที่คุณเดินทางไปทำบุญก็ได้แต่คุณรู้สึกมีความสุขในช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะอยากนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้เพราะช่วงนี้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆอาจจะมีใครบางคนทักทายมาก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไง แต่มีเกณฑ์ว่าจะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะคุณโสดขอดูในที่ประจำตัวคุณตัวเขานะและภาพรวมทั้งหมดค่ะ เอา Energy ten of Wheel นะค่อนข้างสมบูรณ์พูนสุขทีเดียวมีความสุขมากๆช่วงนี้อยู่กับตัวเองการงานดีค่ะช่วงนี้คุณมีเวลาให้ครอบครัวเยอะมากเลยนะคุณคนโสดแต่อย่างที่ผ่านบอกเห็นไหมคะ อย่างไม่ทันตั้งตัว Knight of Swords ชาวธาตุลมอาจจะเหมือนกับมีใครบางคนเขาแอบชอบคุณเนาะเห็นไลฟ์สไตล์คุณเนาะเห็นคุณทำความดีงามให้กับครอบครัวเนาะชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวนะก่อนหน้านี้คุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ คุณไม่อยากตกเป็น option ของใคร คุณต้องการเป็นหนึ่งเดียวในใจคนที่ใช่ของคุณนะ จบแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว Two of Wands นะคะเร็วๆนี้จากโซเชียลมีเดียคุณอาจจะได้เจอใครบางคนแบบไม่ทันตั้งตัว หรืออาจจะเจอจากการที่เพื่อนคุณแนะนำให้รู้จักในกลุ่มโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็จะได้เจอกับคนคนนี้นะ ความคาดหวังของคุณคือคุณรอคอยคนที่ชัดเจนในระดับที่สร้างครอบครัวได้นะเอจี้ออกมาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลานะแต่ถ้ามีใครเข้ามาก็ลองเปิดใจพูดคุยดูนะ เพราะ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างนะจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนใหม่ๆเนาะหรือในเวลานี้ถ้าเกิดอยากทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวคุณเองทางด้านออนไลน์หรือสื่อออนไลน์ก็ทำได้ คุณจะได้มีโอกาสนะในเรื่องรายได้ด้วย แล้วก็มีโอกาสได้พบรักที่ดีด้วย ลองดูธาตุลม ให้เวลานับจากนี้นับจากนี้ไปเลยสี่เดือนนะ ให้เวลาไปถึงประมาณนี้ แต่มันรวดเร็วอ่ะ มองดูว่าไม่น่าจะถึงด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันนะ Future Love ค่ะ อนาคตความรักคนโสดเป็นยังไงกันบ้างนะ ในท้ายที่สุด Future Love คนโสดที่รักของผู้อ่านค่ะ อืม ดูสิคะ <laughs> ผู้อ่านนี่ชอบการ์ดใบนี้มากจริงๆ เห็นไหมคะ เป็นรักที่ละมุนละไมมาก อาจจะเป็นคนแอบชอบคุณแล้วคุณไม่รู้นะ คอยดูแล คอยห่วงใย คอยเฝ้าถาม ลองดูให้ดีว่าถ้าคนไหนที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ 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 ดูแลเกินไปแล้วนะ awakening <laughs> คนคนนี้ค่ะ ผู้อ่านมองดูอีกสักระยะคุณจะรู้ว่าเป็นใคร ถ้ายังไม่เจอเดี๋ยวจะได้เจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เขาจะเข้ามาแบบเนียนๆนะ ประมาณว่าส่งความรักและความห่วงใยอะไรประมาณนี้นะ อาจจะเป็นคนที่เคยใจสลายในเรื่องราวความรักมาก่อนคล้ายๆกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยไม่สนใจเขาแต่แรก หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่นึกว่าจะได้เจอแล้วก็จะได้เจอในช่องทางที่แตกต่างออกไปต้องบอกแบบนั้นเนาะ อาจจะไม่เคยเข้ากลุ่มนี้อะบังเอิญได้เข้ากลุ่มแล้วก็ได้พบกับรักแท้เลยเห็นไหมคะ Energy Love ขึ้นเลยน่ารักมาก คุณคงจะได้เจอคนคนนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็รู้สึกดีกันตั้งแต่แรกเลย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 ทีเดียวเชียว <laughs> ลิ้นพันเลยนะ ขอโทษค่ะ เอาล่ะ มาถึงคำแนะนำมาดูสิคะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไร ราศีพฤษภที่รักของผู้อ่านคะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรค่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรคะ เอาล่ะ Past Life คนคนนี้เหมือนเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่หายไปเหมือนกันนะ หรือเขาน่าที่จะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกันกับคุณ พร้อมหรือยังคะสำหรับความรักความโรแมนติกที่คุณกำลังจะได้รับ Energy มาเร็วมาแรงจริงนะราศีพฤษภคนนี้เห็นไหมคะ very soon ขึ้นเลยว่าเร็วๆนี้ คิดในเชิงบวกเข้าไว้นะ บางทีการที่อยู่ๆใครบางคนมาบอกชอบคุณอาจจะรู้สึกตกใจ อาจจะไม่เชื่อในคราวแรก ก็ให้บอกว่าอันน่ะไม่เป็นไรก็มีมิตรภาพดีๆขึ้นมานะ ลองดูอะไรประมาณนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Archangel กันหน่อยค่ะว่ามีคำแนะนำอะไรจาก Archangel นะ ขอคำแนะนำจาก Archangel สำหรับคนโสดค่ะ ได้แล้วล่ะ forgiveness คุณจะต้องรู้จักให้อภัยตัวเองและปล่อยวาง การที่คุณยังคงโสดอยู่อย่างเงี้ยผู้อ่านเข้าใจว่ามันมีมีเหตุมีผล คนเรามันจะต้องมีอะไรบางอย่างฝังลึกในใจ ถ้าคุณให้อภัยและให้โอกาสตัวเองได้ รักครั้งใหม่เข้ามาแบบทันทีทันควันเลยเห็นไหมคะ True Love ก็รักครั้งใหม่ครั้งนี้บอกเลยว่ามีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็นรักแท้ และพัฒนาไปจนถึงขั้นแต่งงานตามที่คุณคาดหวังได้ด้วยนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องยิ้มหัวเราะพร้อมรับสิ่งดีๆ ความรักดีๆ ที่เปรียบเสมือนอัญมณีอัญมณีที่แท้จริงเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้แล้วล่ะค่ะ เอาล่ะมาถึงสถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สถานะไม่ชัดเจนขอดู Energy หน่อยค่ะ ขอดู Energy สถานะไม่ชัดเจนว่าเป็นยังไงค่ะ โอ้ยเป็น Energy ของการแบบว่า คุณอดทนมากจริงๆนะ คุณทั้งคู่อยู่ห่างกัน หรืออยู่ใกล้กันมันก็เหมือนอยู่ห่างกันนะ หมายถึงเขาค่อนข้างจะไม่แสดงออก หรือดูก็จะห่างเหิน ดูเหมือนไม่น่าจะมีความสัมพันธ์กันเลยด้วยซ้ำสถานะไม่ชัดเจน จะบอกว่าเขาปล่อยให้คุณรอดีไหม ไม่น่าจะใช่เหมือนคุณตั้งใจรอเขาเอง หรืออาจจะสลับกัน คนคนนี้เขามีเรื่องราวคนรอบข้างเยอะค่ะ มีคนดิวเยอะนะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคนคุยหรืออะไรต่างๆ แต่เขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมทางด้านความชัดเจน The Moon คุณคิดวนเวียนเรื่องเขาค่อนข้างเยอะมากทีเดียว สงสัยใช่ไหมคะว่าเขาทำไม ทำไมอยู่ๆก็ดี อยู่ๆก็เงียบ และตอนนี้ก็หายไปเลยสำหรับบางท่านนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันหน่อย ขอดู energy ตัวคุณ energy ตัวเขาและภาพรวมตัวคุณในเวลานี้ คุณพยายามอยู่ใกล้ชิดครอบครัวเข้าไว้เป็นดีที่สุด energy ออกมาบอกว่าครอบครัวจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เขาดูตัวเขาในเวลานี้นะ ในเวลานี้เขาไม่พร้อมในเรื่องความสัมพันธ์นะ เอาจริงๆ Ten of Swords เขาน่าที่มีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณเกี่ยวกับชีวิตเขา เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเขาด้วยนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะบล็อกกันไปแล้ว หรือไม่ได้คุยไปแล้ว แต่คุณมีความรู้สึกกับเขามาก มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณยังคงมีความรู้สึกว่ามันน่าที่จะมีหวังได้คุยกัน ออกแนว toxic คุณอาจจะชอบเขามากในภาพรวมทั้งหมดนะ เขาเป็นอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็วิธีการพูดกับคุณหรือการเอาอกเอาใจมันทำให้คุณหลงไหลเขาได้ หรืออาจจะสับกันได้ แต่มองดูเหมือนกับว่าอยู่ๆเขาก็เงียบไป หรือตัวคุณตัดสินใจเงียบเอง Energy ออกมาบอกว่า คุณรอคอยความชัดเจนใช่ แต่ว่าในขณะเดียวกันในเวลานี้มันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วย Nine of Wands มีการติดต่อสื่อสาร มีการเดินทางไกล และที่สำคัญอาจจะมีใครบางคนนะคะ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้ คนคนนี้เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็น twin flame เนาะ หรืออีกทางหนึ่งก็ไปไปมาๆสักระยะหนึ่ง แต่มันก็ไม่ชัดเจนสักทีน่ะ โอเคค่ะ เอาล่ะ สถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจน เมื่อไหร่จะติดต่อกลับมาคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่มีเกณฑ์ว่าจะได้ติดต่อพูดคุยนะคะ เขาน่าที่จะมีเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับคนรอบข้างครอบครัวให้ได้ต้องเคลียร์ก่อน คุณอาจจะดีลกับคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เขามีภาระรับผิดชอบอยู่พอสมควรนะคะ ทีนี้ Page of Wands ยังติดติดดับดับๆอยู่นะคะ แต่ถามว่าจะชัดเจนไหม ว่าอ่านมองดูเขาพยายามอยู่พอสมควรในการที่จะมีคุณไว้ แต่มันช้าซึ่งตัวคุณเองก็รู้ มันสำคัญที่ว่าถ้าคุณเต็มใจรอ คุณก็สามารถไปต่อได้นะคะ แต่คุณจะต้องใช้เวลากับคนคนนี้มากๆ แค่นั้นเอง เขาคิดไปไกลถึงขั้นอยากที่จะคบกับคุณชัดเจนแน่นอน เพราะว่า Four of Wands ออกมา แต่มันคู่กับ Page of Wands นะคะ ช้ามากๆ แล้วถ้ายิ่งไปถามมันก็จะยิ่งช้า คุณจะต้องรับมือกับความอึดอัดให้ได้เนาะ กว่าที่จะไปถึงวันนั้น คุณอาจจะดีลกับอดีตพ่อกับแม่ของลูกที่รอคำตอบให้ได้กลับมาอยู่ร่วมกัน ก็อาจจะต้องอึดอัดกับการรอคอยสักหน่อย หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีความรู้สึกว่าเขายังเขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วเขาโฟกัสไปที่เรื่องคนรอบข้าง เรื่องความสัมพันธ์คุยได้แต่ไม่พร้อมจะชัดเจน ถ้าทนอึดอัดตรงนี้ได้อีกสักระยะหนึ่งมันก็คงจะผ่านพ้นไป ไม่ได้แนะนำให้ทนนะคะ แต่ตามพลังงานการออกมาบอกว่าคุณจะต้องอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ไปสักระยะหนึ่ง ถึงจะค่อยๆมีความชัดเจนทีละวัน ทีละก้าว ทีละก้าว ทีละนิด ทีละหน่อย เพราะบอกเลยว่ามันช้ามากๆ แล้วคุณดีลกับคนที่เขามีความเป็นตัวตนสูง ดังนั้นเมื่อไหร่จะชัดเจน มันจะชัดเจนแบบค่อยเป็นค่อยไป กว่าจะไปถึงในลำดับขั้นที่คุณต้องการ มันก็อาจจะนาน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ทุกอย่างมันดี เขา take care คุณดีนะ มันอยู่ที่ว่าเขา treat คุณยังไงอะนะคะ แต่มองดูว่าเขาก็ยังนิ่งๆอยู่ ยังไม่ได้แสดงออกว่า special อะไรมากมายนะ ก็ลองดูไปได้ให้เท่าๆกับที่คุณได้รับนะ เอาล่ะ Future Love เป็นยังไงบ้างในท้ายที่สุดนะ สถานะไม่ชัดเจน เอาล่ะ ก็คงจะต้องอึดอัดไปอยู่สักระยะหนึ่งในช่วงเดือนหน้านะ พยายามอยู่ใกล้ครอบครัวเข้าไว้ดีกว่า หรือนะคะ ตัดสินใจถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต เนาะ บางทีอาจจะมีใครบางคนคอยเฝ้าดูคุณอยู่ ใครบางคนกำลังเข้ามาในชีวิต ใครบางคนที่เขามองเห็นว่าคุณน่ะพิเศษที่สุดสำหรับเขา อย่างที่หวานบอกเสมอ ใครบางคนที่เขาพร้อมชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบ อันนั้นนะคะ มันเป็นอะไรที่หายากมากกว่าคนที่คุณจะเข็นรอความชัดเจน เพราะมันก็อาจจะเหนื่อยนะ เสียพลังงาน แล้วก็อาจจะเสียน้ำใจไปโดยเปล่าๆ ก็ลองดู แต่บอกเลยว่าช้านะ ผู้อ่านก็บอกว่าช้า อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะคะ เขามีเรื่องราวของคุณในหัวเนี่ย วูบวูบวาบแต่คุณมีเรื่องเขาเนี่ยเต็มหัวไปหมดเลย เอาล่ะ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไร หรืออาจจะสับกันได้ค่ะนะคะ อาจจะสับกันได้ Romance Angel ออกมาบอกคุณว่า Healing Family Issue ค่ะ อยู่ใกล้ครอบครัวเข้าไว้นะ แล้วก็ถ้ารู้สึกพร้อมเมื่อไหร่ อย่าลืมมองหาโอกาสที่ดีให้กับตัวคุณเองด้วยนะ ใครบางคนที่เข้ามาคนใหม่ๆเนี่ย จะมี energy มีพลังงานเหมือนกันกับคุณ Religious Factor ออกมาสองประเด็นว่า ถ้าใครบางคนที่เขาไม่พยายามจะมีคุณไว้ในชีวิตหรือผลักคุณออก เขาก็อาจจะรู้ได้ด้วยตัวเขาเองว่าคุณอาจจะไม่แมทช์นะ ดังนั้นแทนที่จะรอคนที่เขาพยายามผลักคุณออกนะ คุณควรจะเริ่มต้นกับคนที่เขาอยากที่มีคุณไว้ในชีวิต แล้วก็เป็นคู่ที่เสมอกันนะ คู่ที่แมทช์กันจะดีกว่านะ อันนี้เป็นแค่คำแนะนำเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับตัวคุณ แต่ผู้อ่านมั่นใจครอบครัวเรานะว่าทุกท่านนะคะ มองเห็นเส้นทางความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะ เอาละ Romance Angel ออกมาบอกว่าคุณจะต้องแน่วแน่ไว้ค่ะ แน่วแน่มุ่งมั่นในเป้าหมายไว้ว่าคุณต้องการอะไร และคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยมันมีเป้าหมายอยู่ตรงนั้นไหม ถ้าไม่มีมันก็คงจะถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้อง attract like นะคะ ดึงดูดแต่สิ่งที่คุณต้องการ ดึงดูดแต่สิ่งที่คุณชอบและพึงพอใจจะดีกว่าเนาะ บางทีคุณคิดเรื่องเขาวนเวียนในหัวเขาก็ยังไม่ไปไหน แต่ก็ไม่ชัดเจนสักทีสำหรับบางท่านนะนะคะ address your okay ค่ะ ส่งเป้าหมายไปยังสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ถ้าเป็นไปได้เนาะ หมายถึงว่าถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่พร้อม โอเค พรุ่งนี้จะพยายามสลัดออกให้หลุดจากวังวนความรู้สึกนี้ โอเค พรุ่งนี้คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่สำหรับใครบางคนที่เขาพร้อมที่จะมีคุณไว้ในชีวิต คุณมีคนของคุณเสมอ ผู้อ่านจะย้ำอยู่ตลอดเลยนะคะ เอาล่ะ คุณมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นค่ะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอดู energy คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น ราศีพฤษภค่ะ เอาล่ะ Judgment ขึ้น น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเร็วๆนี้นะ โอเค Energy Soulmate ขึ้นค่ะ Energy Pope ขึ้นด้วย อืม บางท่านเริ่มมีการพูดคุยหรือบางท่านอาจจะมีแผนเรื่องการมั่นหมายแต่งงานแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ Energy ดีมากๆ จะมีการเริ่มต้นใหม่เร็วๆนี้เกิดขึ้นนะ ทั้งคุณและเขาอาจจะมีการวางแผนชัดเจนเรื่องอนาคตข้างหน้ามาพอสมควร แต่ Energy เนี้ยค่ะ ออกมาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง นะ ทุกอย่างอะนะคะ มันจะสำเร็จเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูหน่อยคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะ มีแผนการอะไรที่คุณจะต้องเตรียมพร้อมกับคู่ของคุณบ้างนะคะ แล้วก็คู่คุณมีอะไรบ้างในเวลานี้เนาะ ที่เขาเตรียมการสำหรับคุณ ขอดู energy ประจำตัวคุณราศีพฤษภค่ะ และตัวเขานะคะ ตัวคุณในเวลานี้เป็น Four of Cups เหมือนคุณรู้แล้วล่ะว่าวันข้างหน้ามีอะไรที่ต้องทำบ้าง แต่เหมือนคุณยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยนะคะ Nine of Wands แต่เร็วๆนี้เขาน่าที่จะเหมือนกับมีหาช่องทางหรือหาช้อยอะไรบางอย่างมาให้คุณได้ตัดสินใจ จะมีการพูดคุยกันแบบจริงจังในเรื่องอนาคตมากยิ่งขึ้น Ace of Cups ก่อนหน้านี้นะคะ Three of Cups อาจจะยังไม่มีเวลาพอในการ plan เรื่องอนาคต แต่ว่าในช่วงเดือนเมษามองดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่พร้อม Four of Wands ขึ้นฝั่งคุณแล้วนะคะ หนีไม่พ้นการมั่นหมายแต่งงานนะ อาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้ก็ได้ อย่าลืมส่งข่าวมาสำหรับบางท่านนะ เอาล่ะ King of Cups เขาพร้อมแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องเรื่องอนาคต เรื่องมั่นหมายเนาะ อะไรต่างๆนานานะ แต่มองดูแล้วเขาพร้อมแล้วแต่ยังไม่ได้บอกคุณ แต่เร็วๆนี้เขาน่าจะมีเกณฑ์การบอกคุณ ตัวคุณเองก็เตรียมความพร้อมทางด้านการงานการเงิน คุณเป็นคนเก่งนะ แล้วก็หาเงินดูแลครอบครัวมาตลอด คุณต้องการความพร้อมด้านนี้บอกแล้วว่าเดือนเมษายนนะ งานเงินของคุณเหมือนกับว่ามันจะเริ่มคงคงที่เข้าที่มากขึ้น มันทำให้คุณสามารถนะ เปลี่ยนโฟกัสไปที่ตัวคุณกับคู่ของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะ Ten of Wands ดีมากๆค่ะ และ Nine of Cups เร็วๆนี้คู่ของคุณน่าที่จะเหมือนกับว่ากลับมารื้อฟื้นกลับมาคุยกันเรื่องแผนเดิมๆอีกครั้งหนึ่งนะ เป้าหมายความฝันของคุณทั้งคู่ที่กำลังจะทำ Queen of Pentacles นะคะ คนคนนี้ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขามีความรักที่มั่นคงกับคุณมากๆ King of Wands นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พูดคุยกันเรื่องอนาคตอย่างชัดเจนนะ The Priest ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาในเวลานี้ ความสัมพันธ์มันถึงในจุดที่เรียกว่าอยู่ตัวแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือเรียนรู้ตัวตนลึกๆของกันให้มากพอ ถ้ามีเกณฑ์ว่าจะต้องใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะ แล้วก็อย่าลืมจูงมือไปทำบุญกันเยอะๆ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำอะไรร่วมกันอีกมากมายในวันข้างหน้า เช่นทำธุรกิจนะคะ หรือว่าบริหารการงานการเงินร่วมกันนะ ดังนั้นก็อย่าลืมถ้าว่างนะคะ ชวนคู่ของคุณไปทำบุญบ้างก็ดี เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันค่ะ Future Love ราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง เอาละค่ะ น่าที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วย อาจจะต้องแบ่งเงินก้อนหนึ่งจากคู่ของคุณนะคะ หรือจากคนคุณทั้งคู่เนี่ยเตรียมความพร้อมในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วย แต่ทุกอย่างมันจะสำเร็จเร็วนะ Princess of Arrow ออกมาบอกว่า เพราะทั้งคุณและเขาเนี่ยจริงๆก็วางแผนกันมาเยอะ แต่ว่านับจากนี้จะมีการ transform ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาในเรื่องของการงานธุรกิจการเงิน ให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น ให้มันงอกเงย ให้มันเพียงพอสำหรับอนาคตของคุณทั้งคู่ เห็นไหมคะ สวยจังโรมิโอ มีเกณฑ์การแต่งงานค่ะ การมั่นหมายนะคะ แล้วก็ครอบครัวของสองฝ่ายมีเกณฑ์ว่าในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตของคุณทั้งสองคนด้วย เอาล่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไร ขอคำแนะนำจาก Romance Angel ค่ะ Romance Angel Deception ถ้ามีอะไรไม่สบายใจขอให้บอกคู่ของคุณนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ คุณจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพูดคุยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเรื่องซีเรียสเรื่องของธุรกิจ แล้วก็มีแผนการเดินการเดินทาง มีแผนการมั่นหมายการแต่งงานสำหรับบางท่านนะ ช่วงเมษายนจะเป็นช่วงที่คุณสวีทหวานและ getting to know มาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้พบปะครอบครัวของกันและกัน เป็นช่วงที่คุณทั้งสองจะต้องพยายามปรึกษาหารือกันให้มากเลย ในเรื่องของอนาคตนะคะ คนมีคู่ เอาละเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจาก Archangel ว่ามีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้างในช่วงเวลานี้นะ Archangel คะอยากจะบอกอะไรคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น เอาละ helpful people คุณจะได้รับความช่วยเหลือมากมายจากคนรอบข้างในการเปลี่ยนแปลงนะคะ อนาคตวันข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น เตรียมความพร้อมให้ดี แล้วก็ถ้ามีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าติดขัดมีปัญหา ก็ให้หาที่ปรึกษาหาคนช่วยเหลือจะดีกว่านะ เอาล่ะ love make the difference ค่ะ ความรักนะคะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นับจากนี้ก็คงจะต้องเตรียมเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะของกันและกันมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องเตรียมพร้อมในการที่ได้เรียนรู้กันจริงจังเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เวลาที่อยู่กันสองต่อสองหรือเวลาที่จะได้สร้างครอบครัวได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะตรงนั้นนะสำคัญนะคะ เอาล่ะ ขอข้อความจาก Universe เอาละมองหาสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจคุณ ในที่นี้อาจจะหมายความว่าคุณทั้งคู่กับคู่ของคุณนะคะนะ อาจจะต้องเปิดเผยความรู้สึกกันว่าต้องการอะไรเนาะ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าได้มั่นหมายได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกัน ต้องการอะไรมากที่สุดในช่วงเวลานี้ แล้วก็ให้ร่วมแรงร่วมใจกันทำเนาะ เพราะเขาอาจจะปิดบังคุณในบางเรื่องเนาะ เช่นเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้แต่เขาบอกว่าได้ ลองดูค่ะ ลองปรึกษากันดู แล้วก็หาทางลง หาตรงกลางระหว่างคุณทั้งคู่ เริ่มเห็นอนาคตแล้วนะคะ ยังไงอย่าลืมส่งข่าวมา พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ